ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1271 ตอน เทวดาน้อยที่หลวงปู่สวงประทานให้ หลวงปู่สวง หากเอ่ยนามนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก หลวงปู่สวงท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้พิสดารที่อยู่เหนือกาลเวลา มีปฏิปทาจริยวัตรที่เรียบง่าย ถ้าหากว่าท่านไม่เคยเจอหลวงปู่สวง หรือว่าได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่มาก่อน แล้วมาเจอกับหลวงปู่สวง ท่านก็อาจจะไม่ก้มลงกราบ หลวงปู่ท่านยังมีเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์โดยเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา หรือว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ท่านช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน นั่นคือความเป็นมาที่ลึกลับของท่าน เพราะไม่มีใครสามารถรู้ประวัติความเป็นมาที่แท้จริงของหลวงปู่ได้เลย แต่สิ่งหนึ่ง ที่ทุกคนที่รับรู้เหมือนกันนั่นก็คือ หลวงปู่คือพระแท้ พระทอง ท่านเป็นเพชรเม็ดงามแห่งที่ราบสูงแดนอีสานใต้ โดยเฉพาะชาวสุรินทร์ศรีสะเกษ จนถึงชาวกัมพูชา เรื่องราวของหลวงปู่สวงเป็นความลี้ลับแห่งทุ่งละลม ที่มีมายาวนานหลายชั่วอายุคน เป็นเรื่องที่ประจักษ์แก่สายตาของบรรดาชาวบ้านทุกคน ทั้งใกล้และไกล ถึงอิทธิปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโชคเรื่องลาภ เรื่องหวย จะเห็นว่าคนเป็นจำนวนมาก ที่เดินทางไปกราบหลวงปู่สวงนั้นเพื่อหวังจะได้รับโชคลาภจากเลขของหลวงปู่ ซึ่งคนส่วนมากก็ไม่ผิดหวัง บางคนได้เป็น10 ล้านและก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว จนถึงณวันนี้ แม้ว่าหลวงปู่สวงจะได้ละสังขารไปแล้วเป็นเวลาถึง22 ปี แต่ความศักดิ์สิทธิ์ และความลี้ลับของหลวงปู่สวงยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าวันเวลาจะล่วงเลยไปนานแค่ไหน และก็ยังคงดำเนินต่อไปเหนือกาลเวลา ดังที่เราได้รับรู้ถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆของหลวงปู่ที่ยังคงให้ความช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาท่านมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่หลวงปู่ยังคงช่วยเหลือให้หายจากโรคต่างๆ หรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนอันใด หลวงปู่จะให้ความช่วยเหลือตลอด ไม่ว่าผู้นั้นจะอยู่ที่ใด ดังท่านนี้ ที่เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก เรื่องโชคลาภต่างๆเรามาฟังคุณน้อยนครนนท์เล่ากันเลยครับ
สวัสดีครับผมน้อยนะครับผม น้อยนครนนท์นะฮะ ก็เป็นชื่อเฟซนะผมปิดตามได้ครับผมก็ศรัทธาหลวงปู่สวงครับ
แล้วน้อยนี่เป็นคนพื้นเพที่ไหนเนี่ย
ก็ พื้นเพครับผมคนอีสานครับผม
อ๋ออีสานอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ยโสธรครับ
อ๋อยโสธร แล้ว เริ่มแรกเดิมทีเนี่ย อะไรดลใจให้มาศรัทธาหลวงปู่สวง
ก็วันนั้นก็ ดูยังไงก็พอดี มี น้องคนหนึ่งมั้งครับเขาอยู่แถวศรีสะเกษอะไรเนี่ย เขาก็ให้รูปดูอะไรดูผมก็ไม่ค่อยศรัทธาพระองค์ไหนนะพอมาเจอเห็นหลวงปู่เป็นไงไม่รู้ศรัทธา แล้วก็เข้าไป ดูในกลุ่มเข้าไปในกลุ่มหลวงปู่สวง
อืม
แล้วก็ หาดูว่ามันมีพระองค์หนึ่ง ผมก็เลยเช่ามาแล้วก็ ศรัทธาหลวงปู่ แล้วก็แฟนก็ พอดีมาเปิดโทรศัพท์ เป็นรูปหลวงปู่เด้งขึ้นมาโทรศัพท์หน้าจอของแฟ
ของแฟนน่ะเหรอ
นก็บอกว่า ครับแฟนก็บอกว่าอันนี้คือพระชัยพระอะไรผมบอกว่า หลวงปู่สวงเอาได้ขึ้นมาได้ไง เขาก็เลย ดูเขาก็ลบกดอะไรก็มันก็ไม่หายครับผมก็ เลยบอกว่า เอาถ้างั้น ทำไงก็ไม่หายก็ต้องปิดเครื่องแล้วก็ไม่หายแล้วก็ พอ อีกคืนหนึ่งนะ แล้วก็แฟนฝันเห็นหลวงปู่มาหาเลยในฝันแฟนก็เล่าให้ฟัง
อืม
บอกว่า มาหาบอกว่า คงจะให้ไปหาที่โน่นนะวัด ไอ้วัดไพรพัฒนาให้ไปกราบ
อืม
แล้วก็คุยกันว่าเอ้า ก็เลยไปตอนนั้นไปมณฑปท่านยังไม่สร้างเลยผมไป
เหรอ
สร้างยังไม่สร้างเลยนะผมก็เคยไปนะตอนนั้นปี41นะ
โหไปตั้ง
ไปที่ว่านดุล
41ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ละสังขารเนี่ย
ครับผมไปตอนนั้นผมไปอ่ะปี41ไปว่านดุลไปหาหลวงปู่ไม่เจอ
อืม เหรอ เออ
ผมไม่เจอผมก็ไปครั้งเดียวแหละ พอมันไกล ก็ทำงานทำอะไรก็
อืม
ไม่มีเวลา ก็เลย ไปครั้งเดียวไม่เจอก็ไปประมาณไปนั่งรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม แล้ว
เขาบอกเดี๋ยวท่านเป็น
เราไม่ลองสอบถามใครดูที่บ้านลุนว่าเออ
ถาม
รู้ไหม
คนแถวนั้นอ่ะกระท่อ
รู้ไหมว่า ตอนนี้หลวงปู่อยู่ไหน
มนี้แต่กระท่อมนี้เก่าๆไอ้ทุกวันนี้คือทำใหม่
อืม
กระท่อมนั้นเก่า เก่ามาก อันนี้คือทำใหม่แล้วสร้างใหม่หมด
อืม
ที่อยู่ทุกวันเนี่ย
แล้ว
แล้วก็ไปนั่งรอก็ถาม
ถามคนที่นั่นก็ไม่มีใครรู้เหรอว่าหลวงปู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนเราจะได้ไปหาได้
เขาบอกว่า ไม่รู้ไปไหน
อืม
ไม่เห็น อยู่ก็อยู่กันแต่พอเห็นอยู่สักพักหายทุกเดี๋ยวหายไปไหนหายไปได้ไงไม่รู้บอกก็อยู่นี้นะก็บอกผมก็อยู่ตรงนี้แหละ ผมไปก็อ้าวไปหาผมก็เดินหาก็รอนะครึ่งชั่วโมง
เออ
เพราะว่าผมไปผมก็ไม่จุดธูปอะไรนะ มีคนหนึ่งบอกว่าถ้าจะมาหาหลวงปู่ต้องจุดธูปบอกล่วงหน้า
อืม
จะเจอ ผมก็ไม่จุด
อืม
ถ้ามาหานะต้องจุดธูปบอกว่าหลวงปู่ท่านจะอยู่ผมก็รอนั้นก็กลับ แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยก็ไปตอนท่านมรณภาพก็ไปที่วัดไผ่กับแฟน
อืม
ก็ไปกราบ ไปอีกรอบก็ไปทุกปีผมจะไปทุกปี
เหรอ
ปีละครั้ง
อืม
ไปกราบท่านไปตอนที่ส่งท่านขึ้นมณฑปพิเศษเข้าไปโอ้ยคนนี้ยาวนะต่อกันเนี่ยขเขมรพวกอะไรนับถือท่านมาเต็มยาวนู้นนะ
อืม ใช่ใช่ อืม
ต่อกันไปอ่ะต่อจะเดินเข้าไป ที่วัด
อืม
ฝนก็ตกด้วยวันนั้นอ่ะ
แล้วอะไรที่คิดว่าเป็นอภินิหารของหลวงปู่ที่เราเชื่อมั่นว่าใช่แน่
ครอบครัวผมอยู่ทุกวันนี้เพราะหลวงปู่
นะฮะ
โอ้โหหลวงปู่นั่งไงพอมีเดือดร้อนอะไรท่านก็ช่วย
อืมอย่างเช่นอะไร
นึกถึงท่านอย่างเงี้ยท่านก็ไอ้นี้ให้หน่อยทำอะไรให้หน่อยอะไรหายอย่างเงี้ยนึกถึงท่านก็มาช่วยหรือเราไปที่ไหนเนี่ยก็เข้าไปป่าหรือที่ไหนที่เรากลัวที่ไม่ค่อยมีคน
อืม
ป่าช้าเรืออย่างเงี้ยที่ป่าที่เราไปโลกไปเที่ยวอะไรผมจะนึกถึงปู่ได้ก็จะท่องคาถาหลวงปู่จะช่วยได้พี่สร้างนางไม้กลัวหมด แต่แขวนพระหลวงปู่ไว้ตลอด
อืม
วันไหนถ้าไม่มีพระออกไปกับตัวผมจะ เป็นยังไงไม่รู้ต้องกลับมาเอาก่อนค่อยออกจากบ้าน
ที่ห้อยพระหลวงปู่ห้อยพระอะไร
ก็เรียน500 พรรษาครับรุ่นแรก
อืม
ที่ผมอ่ะนานแล้วจะเป็นบล็อกขยื่นนะหายากมันยังไงไม่รู้มันเปิดไปเจอสงสัยหลวงปู่ให้แสนมาบอกอยากได้พระหลวงปู่
อืม
แท้ทันหลวงปู่สักองค์มาแขวนติดตัวก็แล้วก็เจอเอาเลยผมก็เอาเลย เพราะเป็นองค์แรกเลย
อืม
ผมก็แขวนตัวตลอดติดตัวตลอดเลย
แล้วอภินิหารอะไรอีกอ่ะ
ป่าที่หานะโอ้ยเยอะ
อืม อย่างเช่น
ขับลุงขับรถขับอะไรเนี่ยโหช่วยตลอดขึ้นตุ้ง ขึ้นตุ้งต้นไม้เนี่ยก็ตกแต่ไอ้ไม่เป็นไรเลยนะ
น้อยน้อยเองอะตกต้นไม้เหรอ
แขวนพระ ใช่ก็มีโอ้เยอะเลยนะ งูเงือเนี่ยโหแต่กุ้งจะกัดนี่ก็แคล้วคลาดตลอด
อืมยังไงที่เห็นลองเล่าเรื่องงูยังไง
คือขึ้นไปเนี่ย ไปตัดอะไรในสวนขึ้นต้นไม้อ่ะผมก็ฟันนะ
อืม
ขามันสั่นยังไงเหยียบกิ่งอ่ะกิ่งไม้อ่ะ หักปุ๊บเดี๋ยวมือมันไม่รู้ไป
อืม
เอามือไปจับเป็นไงกิ่งได้กิ่งหนึ่งอยู่ อุ้ยสูงประมาณ3
<laughs>
เมตรเกือบตกโอ้ยบอกนึกถึงปู่เลยแฝนผมติดตัวตลอดผมไปผมชอบแฝนไงเข้าสวนเข้าอะไรลงโดยน้ำผมดำนะก็แฝนหลวงปู่ตลอด
อืม ที่เวลาที่เจองูไงที่ว่า
เจองูอ๋อที่ว่าเก็บของใช่ไหมผมก็แฝน500 พรรษาเรียนรุ่นแรกก็ ผมก็เก็บของเก่าใต้ถุนบ้าน จะ โลกหน่อยก็เคลียร์ออก แล้วก็ไปเก็บผมก็ไม่รู้หรอกว่างูมันอยู่ตรงไหน หรือมันก็ไปแอบอยู่ใต้กล่องตรงกระดาษข้างหน้าผมก็เอามือไปจั
อืม อืม
บยกขึ้นมา งูมันก็หันมาเลยหันมาข้างหน้าผมอย่างเงี้ย จะฉก
อืม
ผมก็ นึกถึงหลวงปู่ บอกหลวงปู่ช่วยลูกด้วย พอดีเนี่ยงูมันก็หยุด อุ้ยมือผมสั่นอย่างเงี้ยนะสั่นขาสั่นทั้งตัว
เออ เป็นงูอะไรรู้ไหม
งูเห่านะครับ
เหรอ
กัดก็ตายฉกถ้าฉกก็ฉกหน้าผมเลยนะ
เหรอมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ใกล้ๆไงประมาณห่างประมาณกี่เซนนี่
ไม่กี่เซนเหรอ
ครับประมาณอุ้ย3 เซนได้มั้ย
อุ้ย3 เซนนี่มันติดหน้าเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ผมก็ ตายอย่างเดียวผมบอกเขาทำไงวะเนี่ย นึกถึง หลวงปู่ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อย นึกถึงในใจผมก็ไม่พูดอะไรผมก็
อืม
นิ่งไปนะนิ่งนิ่งตัวแข็งสั่นมือสั่นขาสั่นสั่นทั้งตัว
อืม
สงสัยไม่รอด ฉกนี้ไม่รอดแน่หน้าเลยยกขึ้นมาปุ๊บมันอยู่ตรงหน้าพอดี
เหรอ
หันหัวมาด้วยหันหัวมา
อืม
แล้วบินแปลบแปลบเนี่ยจ้องตาผมก็งูจ้องตากัน
เหรอ
จ้องตากันเนี่ยจ้องจ้องเอายังไงดีทางผมก็จ้องเขาก็จ้อง
อืม
พอดีก็ นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ช่วยลูกด้วยถ้ามีอะไรก็ขอให้ผมก็จะไม่ทำเขาให้เขาไปทางใครทางมันเพราะว่าอย่างเงี้ยหลวงปู่ช่วยได้ก็สักพักผมก็กั้นใจ
อืม
เอ้างูทำไมมันหยุดมันไม่กระดุกกระดิกวะทำไมมันเมื่อกี้มันยังแลบดินเลยแบบเฮ้ยทำไมมันแข็งๆเนี่ยผมก็ค่อยๆค่อยๆปล่อยปล่อยปล่อยลงดิน วิ่งงูทำไมมันแข็ง ผมว่ามันตายงู ปล่อยปล่อยลงดินไปพอ
เราจับงูอยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
ปล่อยปล่อยปุ๊บมัน ครับปล่อยงูอ่ะจับครับจับมืออย่างเงี้ยจับอยู่แล้วก็ค่อยๆปล่อย
เหรอ อ้าวทำไมเราไปจับอ๋อเรานึกว่าเป็นของที่ใต้ถุนน่ะเหรอ
ใช่มันไม่รู้ว่ามันอยู่มันแอบอยู่ใต้กระดาษ
อืม
ผมก็หยิบกระดาษขึ้นมาใช่ไหมดันไปหยิบกลางตัวงูขึ้นมา
เหรออืม
หยิบขึ้นมามันจะมาฉกผมทีเนี้ยหันมาเอาต่างคนต่างมองหน้ากันอ่ะแลบลิ้นไปเอาที่มันไม่ ถ้าไม่มีหลวงปู่ผมว่าจบ แกก็ นึกถึงหลวงปู่ที่ว่าแหละที่พูดไปแล้วก็ ท่านบอกให้ช่วยหน่อยช่วยด้วย ว่าเขาทางใครทางมันนะถ้าเราไม่ต้องจองเวรอะไรต่อกันเขาบอกทางต่างคนต่างอยู่ผมว่านึกในใจหลวงปู่ช่วยลูกด้วย
อืม อืม
ถ้าหลวงปู่มีปาฏิหาริย์อะไรจริงก็ช่วยลูกด้วย
อืม ตอนนั
ผม้ก็บอกว่า
นมีลูกยัง
ผมบอกมีแล้วครับมีแล้ว
อ๋อตอนนั้นมีลูกสาวคนแรกของลูกสาวใช่ไหม
คนแรกน่าจะ อนุบาลประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แกก็ ปล่อยแกก็กั้นใจอุ้ยอยู่ประมาณสัก เอา10 นาที
เหรอ
ยืนแข็งอยู่10 นาที นึกถึงหลวงปู่บอกก็มันแลบลิ้นแผลบเอาแล้วเอาแล้วอย่างนี้โอ้โหจ้องหน้ารู้เสียวเสียวมากเลย งูก็ตัวใหญ่อยู่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะ
เหรอ
ประมาณเท่ากับ อุ้ยมีพิษอะ เท่าล่ามมีดประมาณนี้ ผมก็จับขึ้นมาจับขึ้นมาได้ไงมันมาแอบอยู่ได้ไงผมก็งงผมว่า ก็เลย นึกถึงหลวงปู่ก็ให้ช่วยแล้วผมก็ ประมาณ10 นาทีผมก็เอ้างูมันไม่กระดุกกระดิกเลยว่ะมันเป็นอะไรก็นึกถึงปู่ผมใส่หลวงปู่ช่วยนะมั่งเนี่ยผมว่า
อืม
ผมก็เลยปล่อยค่อยๆปล่อยลงปุ๊บ ปล่อยมันก็เหลืออยู่เลย
เออเหรอ
ไม่หัน มันไม่หันมาด้วยนะ
อืม
เลื้อยไปผมปวกต่างคนต่างอยู่
ใต้ถุนบ้านเราใต้ถุนบ้านเราเนี่ยเหรอ
ครับได้ทุนบ้านที่บ้านเนี่ยอยู่นนที่บ้านแฟนเนี่ยเพราะว่าผมมาก็มาได้แฟนที่นี่นอกนั้นแฟนเพื่อนก็โอ้ยแฟนเขาก็เยอะนะ
อืม
เกี่ยวหลวงปู่ท่านแฟนนี้ศรัทธามาก
อืม
เกี่ยวกับหลวงปู่อ่ะ
อืม
แฟนก็ผมก็ได้เช่า ไอ้ล็อกเก็ตเจ๊น้อยอ่ะหัวใจใส่ทุกวันเนี่ยไปเลี่ยมทองไว้ใส่
อืม
ก็ใส่ติดตัวตลอดวันนั้นน่ะแฟนบอกว่าสร้อยขาด
อืม
สร้อยทองมันเป็นอะไรมันหลุดมือมันหลุดตกใจเขาบอกพอหลุดตกใจมากเลยเอาแล้วตกใจ
เหรอ
ทำไงดีเขาบอกมันมาอยู่ตรงกับ เสื้อใน
เหรอหล่นมาในเสื้อใน
มันอยู่ข้างใน ใช่
ดีไม่หล่นหาย
โอ้โห ผมบอกไม่โดนหายดีหลวงปู่คงใจอยากอยู่ด้วย แต่พอมีอะไรเนี่ยแฟนก็จะนึกถึงหลวงปู่บอกหลวงปู่จุดธูป ทำโน่นทำนี่ทำเรื่องการงานการอะไรเนี่ยก็จะดีแล้วก็มีอย่างนี้ด้วยนะ
แล้ว อืม
น้องที่ทำงานมั่งเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นผมมีบัตร
อืม
ATM หลวงปู่ใช่ไหม
มีอะไรนะ
ที่วัดเรียบอะ
มีอะไรนะ
บัตร ATM หลวงปู่ที่วัดเรียบ
บัตร ATM
ผมมี ครับเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นนะ
เนี่ยผมมี ผมนายมาผมอยู่วัดเรียบผมไป อยู่ไกลไกลวัดไงก็เลยได้มาเยอะอยู่
อืมอืม
ก็เลยแบ่งให้น้องทำงานที่ โรงพยาบาลอะไรไม่รู้ โรงพยาบาลนี้แหละเขาบอกมีแต่คน แกล้งอย่างนั้นอย่างนี้ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็เอา บัตรหลวงปู่ใส่ ในบัตรที่ทำงาน
อืม
เขาบอกว่า ถ้ามีอะไรก็บอกหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วย
แค่เอาบัตร ATM ของหลวงปู่สวงที่วัดเลียบราชบำรุงแจกศิษยานุศิษย์ จะสามารถช่วยน้องที่โดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานได้หรือไม่ และยังรวมถึงหลวงปู่มาให้ลูกสาวคุณน้อยอีกหนึ่งคน มาติดตามรับฟังกันในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ